สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะก็ฝนตกแรงมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นู่นเนาะทรัพย์มงคลก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีตอนบ่ายนะคะยามฝนตกแรงมากเลยนะคะน้องทรัพย์มงคลก็อยู่ไกลนี้ก็ตากฝนเหมือนเดิมนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะทรัพย์มงคลก็ตากฝนเหมือนเดิมนะคะ อยู่ข้างในนะคะในป่าก็ตากฝนมาอยู่ข้างนอกก็ตากฝนวันนี้นะคะมาอาบน้ำฝนกับน้องทรัพย์มงคลนะคะชุ่มเย็นเย็นฉ่ำมากเลยนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะฝนตกดูสิคะน้ำนะคะน้ำก็ดูสิคะก็
ตาอยู่ไม่ได้อ๋อ
มองไม่เห็น มงคลก็อยู่อาบน้ำฝนเหมือนเดิมนะคะฝนตกแรงมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าฝนตกแรงมากเลยน้องทรัพย์มงคลก็ได้ได้อาบน้ำฝนอีกแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ต่อต่อนะคะ ขนาดฝนนะคะก็ยังห่วงกินหญ้าตลอดเลยนะคะน้องทรัพย์มงคลห่วงกินหญ้าตลอดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูสิคะฝนตกแรงมากเลยนะคะเริ่มนะคะดูสิ น้ำนะคะก็จะท่วมแล้วนะคะไหลทะลักมาแล้วนะคะ ดูสิคะ แรงมากเลยนะคะแรงมากนะคะ ตกแรงมากนะคะ นี่ก็น้องทรัพย์มงคลนะคะก็อยู่นะคะอยู่อาบน้ำฝนนะคะ ชุ่มฉ่ำสบายมากเลยนะคะได้อาบน้ำฝนอีกแล้ววันนี้นะคะได้อาบน้ำฝนอีกแล้วนะคะทรัพย์มงคลนะคะก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะคะ อยู่กับสายฝนนะคะมาอยู่กับสายฝนอีกแล้วนะคะ บุกหน่อยแม่ <laughs> ดูสิคะ อันนี้ก็เริ่มจะหยุดนิดหนึ่งแล้วนะคะ เสียงฟ้าร้องแล้วนะคะ โน่นอยู่ไกลลิบหลีนะคะอยู่ไกลลิบหลีเลยนะคะ กับมงคลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามต่อๆนะคะ น้องตะเวยทรัพย์มงคลนะคะ <laughs> ดูสิคะ มาแป๊บเดียวนะคะแต่ก็เวลานี่ก็ถ้าฝนหยุดนะคะก็จะไหลห่อจะไหลเข้าไปในป่ามันนะคะ ก็มีทางผ่านนะคะไปป่ามันนะคะ แป๊บเดียวนะคะก็จะแห้งแล้วนะคะ ดูสิคะ ดูสิ รองน้ำฝนนะคะไว้ใช้ใช้นี่น้ำฝนก็สะอาดนะคะ ก็อยู่แถวนี้ก็สะอาดนะคะน้ำฝน อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะตอนนี้อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะมาถ่ายรูปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นนะคะน้องทรัพย์มงคล น่าสงสารจังเลยตากน้ำฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่เชือกเดียวนะคะอยู่เชือกเดียวนะคะตรงนี้ก็อยู่ไกลเพื่อนนะคะเพื่อนๆนะคะก็อยู่ตรงนู้นเราอยู่ห่างกันนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันห้าเชือกนะคะตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันห้าเชือกนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็อยู่ห่างนะคะห่างเพื่อนๆนะคะ อยู่ห่างเพื่อนๆนะคะเพราะบ้านนะคะก็จะห่างกันนะคะ เพราะตอนนี้นะคะช้างก็กลับบ้านกันจะหมดแล้วนะคะก็อยู่ด้วยกันห้าเชือกนะคะแคมช้างเอดเวนเจอร์นะคะอยู่ด้วยกันห้าเชือกค่ะ ยืนอย่างสงบนิ่งเลยนะคะ กินหญ้าไปด้วยนะคะอย่างสงบนิ่งเลยนะคะเฉยเลยนะคะน้องทรัพย์มงคล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเล่นน้ำฝนนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเล่นน้ำฝนนะคะ พอตกกลางคืนนะคะถ้าตกกลางคืนเขาจะวิ่งเล่นนะคะเล่นน้ำฝนอยู่นั่นแหละเล่นโคลนนะคะจะเล่นโคลนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะกดติดตามนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะ ก็มาอยู่กับน้องทรัพย์มงคลนะคะ อยู่ด้วยกลางสายฝนนะคะ ฝนแรงมากนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มนะคะเริ่มจะ เบาๆนิดหนึ่งแล้วนะคะ พอดีเสียงฟ้าหยุดร้องนะคะก็มาถ่ายคลิปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้รับชมนะคะ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องเมื่อไรตอนไหนนะคะ ก็จะขอจบคลิป <laughs> ก่อน จ้าสำหรับคลิปนะคะ นี้นะคะก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตะอวยทรัพย์มงคลครับด้วยค่ะเสียงฟ้าร้องแล้วนะคะสวัสดีค่ะ